หมาแมวหมาแมวหมาแมวมาหมาแมวหมาแมวหมาแมวหมูกิ้งก่ากิ้งกือ หมาแมวมาแมวหมาแมวม้าหนูกิ้งก่ากิ้งกือกิ้งก่าหมาแมวม้าหนูหมูแมวม้าหนูกิ้งก่ากิ้งกือกิ้งก่าหมาแมวม้าแมวหมาแมวม้าหนูกิ้งก่ากิ้งกือกิ้งก่าหมาแมวม้าหนูหมูแมวม้าหนูกิ้งก่ากิ้งกือ หมาแมวหมาแมวหมาแมวม้าหมาแมวหมาแมวหมาแมวม้าหมาแมวหมาแมวหมาแมวหมูหมาแมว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 ม้าแมวหมาแมวม้าหนูกิ้งก่ากิ้งกือกิ้งก่าหมาแมวม้าหนูหมูแมวม้าหนูกิ้งก่ากิ้งกือ หมาแมวหมาแมวหมาแมวม้าหมาแมวหมาแมวหมาแมวหมูกิ้งก่ากิ้งกือกิ้งก่ากิ้งกือหมาแมวกิ้งกือหมาแมวกิ้งกือ
เราไปดูกันเธออ้อมแบบไหน มีคุณภาพที่ใช่ ราคาที่ชอบ แม่ลูกเขารู้กันว่าไดเปอร์วีวิดามีดีอะไร ก็เพราะมี ดี เอ ซี เป็นการซึมซับเพื่อความแห้งสบายยาวนานแห้งจัง
ราคาก็ชอบชอบ
ไดเปอร์วีวิดาชอบชอบ
ขอโทษนะคะ เราเคยรู้จักกันมาก่อนปะคะ
ไม่นี่ครับ
แน่ใจนะคะ
ครับ
ฉันเคยทำความเดือดร้อนอะไรให้คุณหรือเปล่าคะ
เปล่านี่ครับ
แล้วคุณมาทำร้ายฉันทำไม
หยุดทำร้ายผู้อื่น หยุดสูบบุหรี่ในที่สาธารณะ
World will be changed and will be free. Its vision, it is
ปรากฏการณ์ใหม่ จานแดง True Vision ขายขาดไม่มีรายเดือน เปิดมุมมองใหม่ ชัดฟรี สามสิบสอง ช่อง และเปิดโลกทัศน์กว้างไกล สั่งซื้อได้ถึง เก้าสิบหก ช่อง พิเศษผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือน ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้
ชีวิตเบาๆ ก็สบายสบายซิม ดี แท็ก Lite เดือนละ หนึ่งร้อย โทรได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เพียงนาทีละ ห้าสิบ สตางค์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สมัครก่อน สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ จากดี
ผมว่าทุกสิ่งรอบตัวเหมือนจิ๊กซอว์ ที่สามารถรวมเข้ากันได้ แค่รู้จักเลือก งานดีไซน์ที่ดีก็เช่นเดียวกัน ต้องมาจากการเลือกวัสดุที่มีข้อดีที่ต่างกัน ผสมให้เข้ากันอย่างลงตัว
ชุดห้องนอน Teseo Collection หนึ่งใน Joy Quality ดีไซน์ดี การันตีคุณภาพจาก Index
ขับรถมาตั้งนานร้อนไหมจ๊ะ
ร้อนจนตัวดำปิดปีอยู่แล้ว
มิ้นก็ดำเหมือนกัน
ไม่อยากดำปีเปลี่ยนมาติดฟิล์มกรองแสงจอร์นสันที่มี Insulate ไอ อาร์ กันร้อนได้มากกว่าถึงสี่เท่า
งานดีไซน์ที่ดีก็เหมือนการต่อจิ๊กซอว์ของวัสดุและฟังก์ชันการใช้งานให้เข้ากันอย่างลงตัว
Superflex จี อาร์ เอส ระบบพื้นเตียงเพื่อสุขภาพระบายอากาศได้ดี Teseo Collection หนึ่งใน Joy Quality ดีไซน์ดี การันตีคุณภาพจาก Index
สุดขีดความเย็นที่อัดแน่นด้วยเม็ด beads Crystal Frost ที่ให้ความสะอาดอย่างล้ำลึก เพื่อฟันขาวเปล่งประกาย ลมหายใจเย็นสดชื่น ให้คุณยิ่งใกล้ชิดด้วยใกล้ชิด Crystal Frost Whitening ใหม่
ทุกสิ่งเหมือนจิ๊กซอว์ที่สามารถรวมเข้ากันได้ งานดีไซน์ที่ดีต้องเลือกวัสดุที่มีข้อดีต่างกันมาผสมให้ลงตัว
Teseo Collection หนึ่งใน Joy Quality ดีไซน์ดี การันตีคุณภาพจาก Index
แอร์ติดผนังสวยกว่าป้าครับ
ตั้งแขวน ใช้แอร์ติดผนังอามิน่าทดแทนได้ครับ มี สามหมื่นหกพัน บี ที ยู ขึ้นไป เย็นไกลถึง สิบสอง เมตร เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ห้องใหญ่แบบไหนก็เย็นทั่วห้องทดแทนแอร์ตั้งแขวนใช้แอร์ติดผนังอามิน่า
แต่ตรงนี้เลยเก่งมาก
ใหม่ ดูเม็กซ์ All in One มีส่วนประกอบอาหาร ห้าสิบเก้า ชนิด เติมเต็มทุกความต้องการในหนึ่งเดียว
ถึงเวลาบ่ายสามได้เวลาแบ่งปันความสุขและรอยยิ้ม สุขยิ่งขึ้นกับโปรโมชั่นซื้อหนึ่งชุดแถมฟรีอีกหนึ่งซองเพียงสิบสองบาทเท่านั้น เฉพาะมุมเครื่องดื่มร้อนในร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น วันนี้ถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้
อยากกินฮอทดอก ฮอทดอก ไม่มีซอสมะเขือเทศเหรอ ต้องงี้สิ Twisty Shot รสฮอทดอกและซอสมะเขือเทศ
ใหม่ Twisty Shots ทู in วัน อร่อยสองรสในช็อตเดียว <laughs> มือหนึ่งช็อตมือหนึ่งมัน Twisty Shot
ชำระล้างแบบผิว ถนอม
ชำระล้างผิวชำระล้างผิว
เดตตอเฮอร์เบิลใหม่ผสานคุณค่าบำรุงจากธรรมชาติช่วยถนอมผิวพร้อมชำระล้างแบคทีเรียผสานสองคุณค่าในหนึ่งเดียวเดตตอเฮอร์เบิลใหม่เพื่อผิวเนียนนุ่มอย่างมีอนา
ต้น ใส่เสื้อใหม่ทุกวันเลยดูดีนะเสื้อขาวขาวไหมใหม่ทำได้ไงนะ
ก็แม่ใช้เปาไว้ใหม่ยิ่งซักมากครั้งยิ่งขาวมากขึ้น
ว้าว
เปาไว้ใหม่
เธอกำลังเผชิญความผวาที่ เห็นในสิ่งที่ไม่อยากเห็น เจอ ในสิ่งที่ไม่อยากเจอ ดีอาร์ดวงตาผีวันนี้
แมวมามาแมวมาแมวมาแมวหมูกิ้งก่ากิ้งกือ หมาแมวมาแมวหมาแมวม้าหนูกิ้งก่ากิ้งกือกิ้งก่าหมาแมวม้าหนูหมูแมวม้าหนูกิ้งก่ากิ้งกือกิ้งก่าหมาแมวม้าแมวหมาแมวม้าหนูกิ้งก่ากิ้งกือกิ้งก่าหมาแมวม้าหนูหมูแมวม้าหนูกิ้งก่ากิ้งกือ หมาแมวหมาแมวหมาแมวม้าหมาแมวหมาแมวหมาแมวม้าหมาแมวหมาแมวหมาแมวหมูหมาแมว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 ม้าแมวหมาแมวม้าหนูกิ้งก่ากิ้งกือกิ้งก่าหมาแมวม้าหนูหมูแมวม้าหนูกิ้งก่ากิ้งกือ หมาแมวหมาแมวหมาแมวม้าหมาแมวหมาแมวหมาแมวหมูกิ้งก่ากิ้งกือกิ้งก่ากิ้งกือหมาแมวกิ้งกือหมาแมวกิ้งกือ
สิบหก ทีมในยูโร สองพันแปด ที่สวิตเซอร์แลนด์และออสเตรีย ทีมใดจะคว้าแชมป์โมเดิร์นไนน์ทีวีเปิดคอลัมน์พิเศษมองหาสตาร์ยูโร ติดตามทุกความเคลื่อนไหว สีสันขอบสนาม ชีวิตกองเชียร์ การฝึกซ้อมและการวางแผน รวมทั้งการวิเคราะห์เจาะลึกของสื่อประเทศเจ้าภาพ ที่นี่ที่เดียวในข่าวภาคเช้า ข่าวภาคเที่ยง และข่าวภาคค่ำเริ่ม หนึ่ง พฤษภาคมนี้ สนับสนุนโดยโค้กเลือกโค้กด้านดีๆของชีวิตแบรนด์ดูบอลอย่าลืมดูแลตัวเอง ดื่มแบรนด์ทุกวันแบนเนอร์โปรตีนหลวมนักก็ขายหน่อยแบนเนอร์โปรตีนโบตันมิ้นท์บอลอยากเย็นก็อมโบตันมิ้นท์บอลนาโนไอซี่เย็นได้เย็นดีพอสห้าสิบห้าปีธนาคารอาคารสง
แรงงานไทยได้ข่าวดีวันนี้ครับค่าจ้างขั้นต่ำปรับขึ้น สองถึงสิบเอ็ด บาท สูงสุดอยู่ที่เชียงรายครับ แต่ว่าบรรดานักธุรกิจบอกว่าการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำก็จะกลับมาเป็นต้นทุนของสินค้าที่เพิ่มขึ้น ติดตามในข่าวภาคค่ำคืนนี้ สิบเก้านาฬิกา
แหมยาย วัยรุ่นซะด้วยเนี่ยดู ทู เอ เอฟ ห้า แล้วยายเชียร์วีไหนอะยายเชียร์ทุกคนเลย
อ๋อปีนี้เขาคิวขึ้นนะ
โอ้ยายหลานคู่นี้ซี้กันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เชื่อมความสัมพันธ์ของครอบครัว True Academy Fantasia Season ห้า เข้มข้นกว่าทุกปีทาง โมเดิร์นไนน์ ที วี และ True Vision ช่อง ยี่สิบ อบอุ่นแนบแน่น ต้อนรับ True Academy Fantasia Season ห้า แค่ติดตั้ง True Vision ยู วี ซี Gold และ Platinum Package เพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ชมเพิ่ม สาม แพ็กเกจตามสั่งฟรี หนึ่ง เดือนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
เฮ้ยมันย่องแถมสิวอีกต่างหาก
โมจัดให้
แป้งนาทริฟออยล์คอนโทรลช่วยลดความมันสาเหตุหนึ่งของการเกิดสิว ปกปิดรูขุมขน นาทริฟ Oil Control
ปกปิดริ้วรอยแต่ไม่ปกปิดผิวสวยใหม่ ขอแนะนำรองพื้น Angel Fit จาก Maybelline New York กลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวกับสีผิวและผิวคุณ เปล่งประกายเป็นธรรมชาติ ไม่อุดตันรูขุมขน กระจ่างใสไร้ริ้วรอย ใหม่ แป้งและรองพื้น Angel Fit เสน่ห์คุณเสน่ห์ Maybelline
พบรูปแบบใหม่แห่งการลดริ้วรอย ใหม่ Total Effects ขนาด ยี่สิบ กรัม เพียง สองร้อยยี่สิบเก้า บาท ผิวดูอ่อนวัยก็อยู่ในมือคุณ Olay Total Effects
โดนแดดแป๊บเดียวผิวคล้ำแล้ว
เธอน่ะผิวไวต่อแดดนี่ ฉันก็เคยเป็น
เพราะผิวไวต่อแดดถูกทำร้ายได้มากกว่า ใหม่ Nivea Visage White Extra Cell Repair ช่วยฟื้นบำรุงผิวคล้ำเสีย ให้กระจ่างใส ไม่ไวต่อแดด
หน้าใสไม่ไวต่อแดดแล้วนี่ ก็ใช้เหมือนเธอไง
Nivea Visage White
แสงแดดและมลภาวะทำร้ายผิวทุกวัน ต้องสู้กันหน่อยค่ะ
ยู วี Perfect เอส พี เอฟ ห้าสิบ สูตรใหม่ ผสาน Antioxidant Complex เพิ่มพลังการปกป้องผิวจากมลภาวะ ยู วี Perfect สูตรบางเบาจาก L'Oreal ป
มันอีก มันอีก
มันไปถึงไหนหน้ามันเหนอะแล้ว
ใหม่ Clean and Clear Refreshing สูตร Green Tea Fresh จัดการความมันติดหนึบ เพิ่มพลังเย็น สดชื่น เย็นเย็น Clean and Clear Refreshing ใหม่
หนึ่งในเทคโนโลยีที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยที่พิสูจน์แล้วว่าดีที่สุดสำหรับคุณ Pond's Age Miracle ใหม่ โทร หนึ่งหนึ่งสี่สอง รับฟรีขนาดทดลอง วันนี้ถึง สิบสี่ พฤษภาคมนี้ พิสูจน์ความเปลี่ยนแปลงของผิวใน เจ็ด วัน Pond's Age Miracle
วันนี้ผู้บริโภคไทยได้ทั้งข่าวดีและข่าวร้ายจากที่ประชุมครม.นะครับ ในขณะที่ข้าวถุงราคาถูกน่าจะดำเนินการได้ภายในสองสัปดาห์ แต่น้ำตาลนั้นขึ้นราคารวดเดียวนะครับ ห้า บาท ติดตามรายละเอียดในข่าวภาคค่ำคืนนี้ สิบเก้านาฬิกา
จะซักออกยังไงเนี่ย
Vanish Power โอ ทู Multi สิคะ ช่วยขจัดคราบทั้งผ้าขาวและผ้าสี เพียงเติม Vanish หนึ่งช้อนร่วมกับผงซักฟอก ก็ได้ผ้าสะอาดมากขนาดนี้ Vanish Power โอ ทู Multi และขนาดซองเพียง สิบ บาท เดี๋ยวมาดูกัน
ใหม่ Riz Excel Small and Super แค่ครึ่งฝาขจัดคราบได้ดีกว่าผงซักฟอกแบบธรรมดา สะอาดกว่าเห็นเห็นใหม่ Riz Excel Small and Super
คุณแม่รู้ดีว่าถ้าลูกน้อยหลับสนิทก็จะตื่นมาอารมณ์ดี ใหม่ Johnson Baby Bedtime สูตร Natural Calm กลิ่นหอมละมุนจากดอกไม้ ซึ่งทดสอบทางการแพทย์แล้วว่าช่วยให้ผ่อนคลายพร้อมพักผ่อนได้เต็มที่ แล้วแม่ก็ค้นพบว่าลูกน้อยตื่นมาอารมณ์ดีเพราะได้หลับสนิทนั่นเอง ใหม่ Johnson Baby Bedtime ใช้ร่วมกันสามขั้นตอนพร้อมพักผ่อนได้ดีขึ้น
วาสลีนรู้ดีว่าขาวธรรมดา เทียบไม่ได้กับขาวอมชมพูอย่างมีสุขภาพ Vaseline Healthy White ถูกคิดค้นขึ้นเพื่อให้ความกระจ่างใสและบำรุงอย่างล้ำลึก สูตรผสมโยเกิร์ตให้ผิวกระจ่างใส ขณะที่ Triple ยู วี Filter ช่วยปกป้อง เห็นได้ถึงความแตกต่างเมื่อผิวกระจ่างใสมีสุขภาพดี
ระวังไปหมดทุกท่า ถ้าไม่ใช่โมเดสสำหรับกลางคืนที่มี Night Guard แผ่นปกป้องด้านหลัง พร้อม สิบแปด แนวกันเปื้อน
แพทมั่นใจท่าไหนก็ไม่เปื้อน โมเดสสำหรับกลางคืน
ผมคริสเนี่ยจากที่เคยแห้งเสียชี้ฟูนะเหมือนพวกเชือกฟางที่เขาทำปอมๆอย่างนั้นนะคะอารมณ์เสียมากก็อายอะค่ะอยากเอาถุงคลุมหัวเลย
โดฟใหม่ด้วย Repairing Serum ช่วยฟื้นฟูผมเสียอย่างมีประสิทธิภาพ
ใช้โดฟผมก็ดีขึ้นตื่นมารู้สึกแล้วว่าผมสวย จากปอมๆของคริสตอนนี้ <laughs> กลายเป็นผ้าไหมแล้วค่ะ
โดฟช่วยซ่อมแซมผมเสียไม่แพ้ใคร
เจ๋งมากนะคะ
ชายคนนี้คือผู้เชี่ยวชาญด้านทันตกรรม มาดูกันว่าเขาใช้แปรงสีฟันอะไร Oral B เพราะ Oral B Cross Action Massage ช่วยขจัดคราบแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Oral B แปรงสีฟันที่ทันตแพทย์ทั่วโลกส่วนใหญ่เลือกใช้
แม่คะหนูมีความรักค่ะ
เพราะยาสีฟันเด็กโคโดโมะซาลิทอลพลัสมีฟลูออไรด์และปราศจากน้ำตาลโอ้ฟันแข็งแรง
โคโดโมะ
ค่าแรงขั้นต่ำยังคงเป็นประเด็นที่แรงงานในหลายประเทศทั่วโลกเรียกร้องกันในวันนี้นะครับส่วนของไทยต้องรอลุ้นวันพรุ่งนี้รัฐบาลบอกว่าน่าจะได้ขึ้นแน่แต่จะถึงเก้าบาทหรือไม่ก็ต้องรอลุ้นติดตามในข่าวภาคค่ำคืนนี้ สิบเก้านาฬิกา
มิสเตอร์มัสเซิลกับคราบมันสกปรกบนพื้น
ปาร์ตี้จะเริ่มแล้ว ทำไงดีกับคราบมันเขลอะพวกนี้มิสเตอร์มัสเซิล
ใช่ครับผมเองมิสเตอร์มัสเซิลน้ำยาทำความสะอาดพื้นเทตรงสำหรับคราบมันขจัดยาก หรือผสมน้ำสำหรับคราบสกปรกทั่วไป ด้วยพลังประสิทธิภาพก็สะอาดทุกพื้นผิว
มิสเตอร์มัสเซิล
ไปก่อนนะครับ
มิสเตอร์มัสเซิล
มิสเตอร์มัสเซิลสะอาดแห่งพลังสะอาด
ถ้าช่างเลือกสักนิดก็ไม่ต้องโทษเทวดา เลือกสีนิปปอนวินิเล็กซ์ไฮบริดชิลทุกอณูสี แทรกลึกถึงเนื้อปูน ทนแดด ทนฝน ทนเช็ดล้าง สีนิปปอนวินิเล็กซ์ไฮบริดชิลสีทนของคุณช่างเลือก
ขีดสุดแห่งความยืดหยุ่นถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ที โอ เอ เซเว่น in วัน ช่วยปิดรอยร้าว พร้อมพลังใหม่ Protective Hybrid Technology ป้องกันคราบน้ำและน้ำมันไม่ให้เกาะติดให้บ้านดูใหม่ไปอีกนาน ใหม่ ที โอ เอ เซเว่น in วัน
เราสามารถจะช่วยลดสภาวะโลกร้อนได้นะครับ อย่างไซโจเดนกินำกระดาษมาใช้ช่วยประหยัดพลังงานได้มากทีเดียวครับ
ไซโจเดนกิพัฒนาซูเปอร์ไฮบริดให้ทนทานสูง โดยใช้พลังงานน้ำร่วมกับไฟฟ้า ประหยัดไฟสูงกว่าขั้นต่ำเบอร์ ห้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ไซโจเดนกิตัวจริงประหยัดจริง
ปรับแอร์ ยี่สิบห้า องศาเย็นกำลังพอดีและช่วยประหยัดไฟอีกด้วยนะครับ
สุดยอดงานแสดงเฟอร์นิเจอร์และสินค้าแต่งบ้าน Home and Decor สองพันแปด พบข้อเสนอพิเศษสุดสินค้าเพื่อบ้าน สิบถึงสิบแปด พฤษภาคมนี้ ยิ่งใหญ่ที่ Impact เมืองทองธานี
ที่สุดนายยงยุติยภัยรัตน์ก็ประกาศลาออกจากตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้วนะครับโดยอ้างเหตุผลเพื่อความสง่างามในการต่อสู้คดี อะไรอยู่เบื้องหลังการตัดสินใจครั้งนี้ติดตามรายละเอียดในข่าวภาคค่ำคืนนี้ สิบเก้านาฬิกา
สองวันเท่านั้น สามสิบ เมษายน ถึง หนึ่ง พฤษภาคมนี้ช็อปทุก หกร้อย บาท ฟรีคูปอง สามสิบ บาท รองเท้านักเรียนลด สิบเปอร์เซ็นต์แพนทีน สอง ขวด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท ไข่ไก่แพ็คละ แปดสิบแปด บาท สามสิบ เมษายน ถึง สี่ พฤษภาคมนี้ที่
อยากเปลี่ยนฝันร้อนๆแบบนรกเป็นสวรรค์ในรถติด Extra Cold ฟิล์มกันร้อนระดับ Extra จากอเมริกา
พี ที ที บี ไฟว์ Plus ผ่านการทดสอบสำหรับเครื่องยนต์ Common Rail และสามารถใช้ได้กับเครื่องยนต์ดีเซลทุกระบบที่สำคัญปตทรับประกันคุณภาพมั่นใจครับ
ดีต่อรถดีต่อโลก พี ที ที บี ไฟว์ Plus จากปตท
ทุกชีวิตต่างมีความฝัน แต่หลายคนต้องปล่อยให้ฝันของตัวเองหลุดลอยไป อาจอ่อนล้าเกินกว่าจะคว้ามันไว้ได้ หรือแบกความฝันไว้มากเกินไป บางคนเลือกที่จะปล่อยมันไป เพื่อปกป้องอีกฝันหนึ่ง แล้วฝันของคุณล่ะ ยังคงอยู่ดีหรือเปล่า ทุกความฝันต้องการการดูแล ตัวแทนประกันชีวิต เอ ไอ เอ กว่า แปดหมื่น คนทั่วประเทศ พร้อมใส่ใจดูแลความฝันของคุณ เอ ไอ เอ ใส่ใจดูแลความฝันของคนไทยมาตลอด เจ็ดสิบ ปี
งานใหญ่ของวงการ Wedding Studio ไทย Wedding Festival สองพันแปด พบโปรโมชั่นสุดร้อนแรงแห่งปี เพื่อคู่รักคู่วิวาห์ สิบถึงสิบแปด พฤษภาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี
พม่าเสียหายหนักจากพายุไซโคลนนากิสนะครับมีผู้เสียชีวิตมากกว่า สามร้อยห้าสิบ คน ไร้ที่อยู่อาศัยนับแสนคน นานาชาติกำลังเร่งให้ความช่วยเหลือรวมทั้งประเทศไทยด้วยที่ช่วยเหลือเบื้องต้น ห้าหมื่น เหรียญสหรัฐ ติดตามในข่าวภาคค่ำคืนนี้ สิบเก้านาฬิกาครับ
ก็ยาแก้ปวด ลดลดลดไข้ แป้งหนึ่งครับ อันนี้มันไม่ใช่ไทเลนอลนะ
ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารไทเลนอลห้าร้อยยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัม
อยากได้ไทเลนอลครับ
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ไม่รู้ว่าชอบเธอที่ตรงไหนบางทีก็เปรี้ยวจี๊ดบางทีก็เผ็ดซ่า บางทีก็เค็ม
ที่เด็ดของฉันน่ะ อยู่ที่ความลงตัวเหมือนคนอรสต้มยำก้อนนี้ผสานรสเปรี้ยวเค็มเผ็ดยิ่งใช้สองก้อนยิ่งแซ่บกำลังสอง ส่วนเนี้ยทีเด็ดเฉพาะตัวของฉัน
แซ่บลงตัวแบบเนี้ย ขอชิมหน่อยดิ
คนอต้มยำก้อน
เคี่ยวซุปนานใครๆก็เคี่ยวได้แต่เคี่ยวให้ได้ใจต้องพิถีพิถันต้องมีเทคนิคเคี่ยวเหมือนก้อนนี้
โอ้โหอร่อยจังเลย
ไม่หลงรัก
คนอซุปหมูก้อน
โมเดิร์นไนน์ทีวีพาคุณสู่โลกอนาคตไปกับรายการ Beyond Tomorrow ฉลาดล้ำโลก พบกับสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมล้ำสมัยสุดไฮเทคจากทุกแวดวงทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในชีวิตประจำวันและทางด้านวิทยาศาสตร์ที่จะทำให้คุณฉลาดล้ำหน้ากว่าใคร ทุกวันพฤหัสบดีสองทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีร่วมส่งเสริมความฉลาดโดยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติกระทรวงวิทย์ยุคใหม่ใกล้ชิดประชาชน
รัฐบาลไทยกำลังอยู่ในระหว่างการเตรียมการรับมือกับวิกฤตอาหารโลกอย่างจริงจังนะครับการประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องข้าววันนี้ได้ข้อสรุปร่วมกันว่าจะตั้งเป้าการผลิตให้มากขึ้นรวมทั้งปรับปรุงคุณภาพด้วยติดตามในข่าวภาคค่ำคืนนี้ สิบเก้านาฬิกาครับ
สูง
อะไรสูงละอะไรอะไร
สูง
เอาอะไรสูง
สูง
ก็บอกมาสิอะไรสูง
แคลเซียมสูง
อ๋อ โอวัลติน ยู เอช ที แคลเซียมสูง อร่อยด้วย
เห็นมิวแข็งแรงแบบนี้แต่ความจริงร่างกายของเรามีการสูญเสียแคลเซียม
แคลเซียมสูงอย่างเดียวไม่พอแคลซิเมกวิตามินเคสูงช่วยลดการสลายแคลเซียมทำให้กระดูกแข็งแรง
แคลซิเมก
นี่เวลาอะไร
รูทสองยกกำลังหนึ่งส่วน เพราะต้องลุยทั้งวัน นมโฟร์โมสต์ช็อกโกแลต อร่อยเต็มที่
สวทช ร่วมกับรายการ Beyond Tomorrow ฉลาดล้ำโลก ขอเชิญชวนร่วมส่งผลงานทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ช่วยอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน โดยส่งภาพถ่ายพร้อมคำบรรยายผลงานมาได้ที่ รายการ Beyond Tomorrow ห้าผลงานที่โดนใจ จะได้รับการคัดเลือกและนำมาออกอากาศในรายการ Beyond Tomorrow และได้รับทุนสนับสนุนผลงานละ ห้าพัน บาท หมดเขตรับผลงาน สามสิบ พฤษภาคมนี้ ร่วมส่งเสริมความฉลาดโดย สวทช กระทรวงวิทย์ยุคใหม่รับใช้ประชาชน
ประชาชนที่ใช้เส้นทางสายใต้กำลังเดือดร้อนหนัก จากการปิดถนนประท้วงของชาวสวนปาล์มจากชุมพรและสุราษฎร์ธานีขณะนี้ก็ยังไม่เปิดถนนนะครับติดตามความคืบหน้าในข่าวภาคค่ำคืนนี้ สิบเก้านาฬิกา
หวานไปหรอ เปรี้ยวไปปะ ลองนี่น้ำส้มทวิสเตอร์ เปรี้ยวหวานลงตัว ทรอปิคานาทวิสเตอร์ เปรี้ยวหวานลงตัวเป๊ะ
ทานคู่กันนะคะ จ๋าขอ
เดี๋ยว เต้นให้ดูก่อน
มา
ยูนิส น้ำผักผลไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์
รู้ไหมทำไมคุณถึงรัก Splash
Everybody's gonna love me, gonna love me.
ก็เพราะคัดจากส้มพันธุ์ดี
Splash.
ถึงให้รสชาติเข้มข้น และยังมีวิตามินอ ีและแคลเซียม อืม อร่อยเข้มข้นไม่เหมือนใคร Splash หน่อยไหม Minute Maid Splash
หนังเป๊ปซี่ฟุตบอลในแบบของผม ต้องมีดาราเยอะ
ไซโคลนนากิสที่พัดถล่มพม่าโชคดีครับไม่มีคนไทยเสียชีวิตแต่ว่ามีนักท่องเที่ยวไทยจำนวนหนึ่งอยู่ที่นั่นนะครับคืนนี้ในข่าวภาคค่ำโมเดิร์นไนน์เปิดใจนักท่องเที่ยวพร้อมกับชมช่วงที่ไซโคลนนากิสพัดถล่มกลางกรุงย่างกุ้งฝีมือการบันทึกภาพของนักท่องเที่ยวไทยรายนี้ สิบเก้านาฬิกาคืนนี้